ณ เมืองเหอหนาน เมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองหลวงแห่งแคว้นเป่ยหนาน เป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญ เพราะหากจะเดินทางจากทางใต้ไปเมืองหลวงต้องผ่านเมืองนี้ จึงทำให้เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองด้านการค้าขายเป็นอย่างมาก สาลี่กรอบๆพุทราป่าสดๆมาแล้วขอรับถุงละอีแปดเท่านั้นขอรับ หวังหลงชายหนุ่มสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเฉกเช่นยาจกร้องตะโกนขายผลไม้ป่าที่เขาเพิ่งจะไปเก็บมาจากบนภูเขา แม้ว่าเขาจะอายุ 18 หนาวแล้ว แต่รูปร่างเขากลับตัวเล็กบอบบางกว่าบุรุษทั่วไปมาก จึงทำให้คนอื่นๆมักเข้าใจผิดคิดว่าเขายังเป็นเด็กชายอายุไม่ถึง 15 ปีด้วยซ้ำ หลงหลงข้าเอาหนึ่งถุง นางจางเฮ่อที่ขายดอกไม้สดกวักมือเรียกชายหนุ่มใบหน้าปรากฏรอยยิ้มกว้างอย่างเป็นกันเอง หวังหลงรีบสาวเท้าเข้ามาหา พร้อมอมกับเอ่ยอย่างดีใจว่า วันนี้ป้าจางจะกินอะไรขอรับ เอาทั้งสาลี่และพุทราอย่างละถุง เมื่อวานนางจางเฮ่อก็ช่วยซื้อลูกท้อป่าจากเขาไปหลายถุงวันนี้ก็ช่วยซื้ออีก เพราะสงสารหวังหลงที่เกิดมาไร้พ่อแม่ดูแล แม้ว่าหวังหลงจะไร้ที่พึ่งแต่เขาก็ไม่เคยขอใครกินมัก จะเข้าไปเก็บผักผลไม้ในป่านำมาขายเพื่อเลี้ยงชีพ ขอบคุณป้าจางมากขอรับ หวังหลงยื่นถุงผลไม้ให้นางจางเฮ่อแล้วรับเงินมาใส่อกเสื้อไว้อย่างทนุถนอม ขอให้ขายดีขายหมดนะได้เงินแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าหนาๆใส่หน่อยนี่ก็ใกล้จะถึงฤดูหนาวแล้ว เสื้อที่เจ้าใส่อยู่ตอนนี้ทั้งเก่าทั้งขาดกันความหนาว ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะไม่สบายเอา นางจางเฮ่อบอกด้วยความเป็นห่วง เพราะนางเห็นหวังหลงวิ่งขายของ บางครั้งช่วยงานเล็กๆน้อยๆแถวนี้มาตั้งแต่เด็ก จึงเอ็นดูเขาเหมือนลูกหลาน ขอบคุณป้าจางมากขอรับที่เป็นห่วง เขาตอบกลับโดยไม่ปฏิเสธความห่วงใยของหญิงชรา ซึ่งความจริงแล้วเงินที่เขาขายของได้และเก็บสะสมไว้มาก พอที่จะซื้อเสื้อสวยๆได้มากกว่า10ตัว แต่ที่เขาไม่ซื้อก็เพราะว่าต้องการสะสมเงินทองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อกระทำการใหญ่ในวันหน้า หม่องหม่อง หม่อง เสียงตีฆ้องนำขบวนดังขึ้น ไม่นานนักขบวนรถม้าหรูหราของผู้แทนพระองค์ก็ปรากฏขึ้น องครักษ์ควบม้านำขบวนสี่นาย เบื้องหลังมีขบวนทหารเดินเรียงแถวกว่า10นายกลางขบวนเป็นรถม้าของผู้แทนพระองค์ นั่นรถม้าของผู้ใดหรือขอรับ หวังหลงมองดูขบวนที่กำลังเลื่อนผ่านหน้าเขาไปอย่างสนใจ ออกนั่นขบวนรถม้าของใต้เท้าเฟิ่งเหิงโยผู้แทนพระองค์ที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมราษฎรทางใต้น่ะสิ สงสัยจะตรวจเสร็จแล้ว และกำลังจะกลับเมืองหลวง ก็เลยผ่านมายังเมืองของเรา นางจางเฮ่อตอบ หวังหลงมองตามขบวนผู้แทนพระองค์ไปอย่างเมื่อลอยคล้ายกับคิดสิ่งใดอยู่ในใจ ภายในรถม้าใต้เท้าเฟิงโหยวผู้แทนพระองค์ที่อายุน้อยที่สุด ในประวัติศาสตร์เขาเลิกผ้าม่านหน้าต่างขึ้น ทอดสายตามองดูเมืองหน้าด่านที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนทั้งค้าขาย ทั้งเดินทางไปมารถม้าวิ่งกันขวักไขว่บ้านเรือนร้านค้าเรียงรายตามสองฝั่งถนน ถนนในตัวเมืองใหญ่ไม่มากแต่ก็กว้างพอให้รถเทียมม้า และรถบรรทุกของสองคันแล่นสวนกันได้ยามบ่ายแก่ๆเช่นนี้ยิ่งคึกคักเป็นพิเศษ ภาพเหล่านั้น ทำให้รอยยิ้มจางๆผุดขึ้นที่ริมฝีปากใบหน้าหล่อเหลาราวกับเทพเซียน หลังจิ๋วเมืองนี้คึกคักนักก่อนเข้าเมืองหลวงเราก็พักที่นี่เถิด เฟิงโหยวร้องสั่งคนที่เป็นทั้งเลขาและที่ปรึกษาขอรับใต้เท้าหลางจิ่วซึ่งนั่งคู่กับคนขับรถม้าผินหน้าไปตอบรับเจ้านายอย่างชัดถ้อยชัดคำเมื่อมาถึงโรงเตี๊ยมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเลขาผู้แทนพระองค์ก็ร้องสั่งให้หยุดขบวนหยุดจากนั้นก็รายงานกับผู้เป็นนายว่า ใต้เท้าเฟิงโหยวถึงโรงเตี๊ยมแล้วขอรับ ใต้เท้าเฟิงโหยวก้าวลงมาจากรถม้าแล้วเอ่ยว่า ข้าจะไปเดินดูชาวบ้านแถวนี้เสียหน่อย ใต้เท้าจะให้ข้าหรือองครักษ์ติดตามไปดูแลความปลอดภัยหรือไม่ขอรับขอบใจที่เป็นห่วงแต่ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวชาวบ้านจะแตกตื่นตกใจ ขอรับเลขารับคำอย่างรู้ใจเพียงแค่สบตาผู้เป็นนายเขาก็รู้ว่าเหตุใดใต้เท้าหนุ่มถึงอยากจะเดินเล่นคนเดียว ยามสวีใต้เท้าเฟิงโหยว ก็เดินออกมาจากหอคณิกาเลื่องชื่อ คุณชายเฟิงไม่น่ารีบกลับเลยเจ้ากะสตรีคณิกาที่กอดแขนเขาอยู่เบื้องซ้ายส่งเสียงออดอ้อนขึ้น นานๆครั้งจะมีบุรุษรูปงามกระเป๋าหนักมาเยือนสักครั้งนาง จึงอยากจะรั้งให้เขาอยู่เพื่อปรนนิบัตินานๆจริงด้วยเจ้ากะคุณชายเฟิงเพิ่งจะมาที่หอคณิกาแห่งนี้ครั้งแรกก็ทำเอาหอแทบแตกสาวงามต่างก็แย่งกันปรนนิบัติท่านทั้งนั้น สตรีคณิกาที่กอดแขนเขาอยู่เบื้องขวาเอ่ยสนับสนุน ใต้เท้าเฟิงโหยวได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มพรายออกมาแล้วเอ่ยลาแฝงด้วยน้ำเสียงหยอกเย้าว่า เจ้าสองคนอ่อนหวานช่างเอาใจปานนี้แม้นตัวข้ากลับแต่ใจก็ยังคะนึงหาพวกเจ้า หากข้าว่างวันใดข้าย่อมกลับมาหาพวกเจ้าทั้งสองแน่นอนจริงนะเจ้าคะทั้งสองนางเอ่ยขึ้นพร้อมกัน จริงสิคุณชายเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยเจ้ากะพวกข้าทั้งสองจะรอท่านใต้เท้าเฟิงโหยวส่งยิ้มอำลาแล้วก้าวเท้าจากไปอย่างเบิกบานใจ เขารับหน้าที่เป็นผู้แทนพระองค์ตรวจเยี่ยมราษฎรทางใต้ตั้งหลายเดือนกว่าจะแล้วเสร็จ ดังนั้นเมื่อราชกิจเสร็จสิ้นเขาจึงมาหาความสำราญผ่อนคลายความเครียดเสียหน่อย ใต้เท้าเฟิงโหยวกำลังจมอยู่ในความคิดของตนจึงไม่ได้สังเกตว่ามีเงาดำสายหนึ่งวูบไหวแอบตามเขามาตั้งแต่หอคณิกาแล้วเมื่อเขาเลี้ยวเข้าถนนสายรองซึ่งค่อนข้างเปลี่ยวเงาสีดำที่ตามหลังเขาก็พุ่งเข้าไปดึงถุงเงินข้างเอวใต้เท้าเฟิงโหยวพรึด อันนี้เจ้าหัวขโมยส่งถุงเงินของข้ามานะ ใต้เท้าเฟิงโหยวรีบสาวเท้าวิ่งตามหัวขโมยชุดดำผู้นั้น เงินเขาไม่เสียดายแต่ป้ายทองที่แสดงถึงฐานะผู้แทนพระองค์อยู่ในถุงใบนั้นจะหายไม่ได้เด็ดขาดตึกตึก หัวขโมยเร่งฝีเท้าจนใต้เท้าเฟิงโหผู้ที่ไม่เคยฝึกวรยุทธ์มาก่อนถึงกับหอบแหกๆวิ่งตามไม่ทัน ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้จับเจ้าหัวขโมยผู้นั้นให้ข้าที ใต้เท้าเฟิงโหยวร้องตะโกนปนหอบหายใจ ฉับพลันนั้นก็มีบัณฑิตผู้หนึ่งวิ่งเข้ามาขวางหน้าโจรผู้นั้นแล้วปล่อยหมัดเข้าที่ท้องของมัน ตุบอึกเจ้าโจรล้มกลิ้งไปกับพื้นถุงกระเด็นตกไปอีกทางบัณฑิตหนุ่มในชุดขาวก็รีบวิ่งเข้าไปคว้ามันขึ้นมา เจ้าโจรเห็นว่าใต้เท้าเฟิงโหยวใกล้จะวิ่งตามมาทันแล้ว หากให้สู้2 ต่อ 1ก็คงจะไม่ได้มันจึงรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีหายลับไปในความมืด เจ้าโจรช่วยหยุดเดี๋ยวนี้นะใต้เท้าเฟิงโหยวตะโกนไล่หลัง มันวิ่งหนีไปแล้วท่านตามไม่ทันหรอกบัณฑิตหนุ่มเอ่ยแล้วยื่นถุงเงินคืนเขา นี่ถุงเงินท่านใช่หรือไม่ใช่ขอบใจเจ้ามากใต้เท้าเฟิงโหยวรับถุงเงินจากมือบัณฑิตหนุ่มผู้นั้นเขาจึงค่อยสังเกตเห็นว่าบัณฑิตหนุ่มรูปร่างอรชรราวกับสตรีแม้แต่ใบหน้ายังหมดจดงดงามยิ่งกว่าสตรีนางใดที่เขาเคยพบทำเอาเขาถึงกับตกอยู่ในภวังค์ บัณฑิตหนุ่มผู้นั้นเห็นเขายืนตาค้างก็เอ่ยถามขึ้นด้วยความเป็นห่วงว่า คุณชายท่านถูกโจรผู้นั้นทำร้ายบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่เสียงนั้นปลุกใต้เท้าเฟิงโหยวให้ตื่นขึ้นจากภวังค์ ขอบใจเจ้ามากไม่ทราบว่าเจ้านามว่าอะไรบัณฑิตหนุ่มประสานมือขึ้นโค้งคำนับผู้อาวุโสกว่าแล้วจึงเอ่ยตอบกลับไปว่า ข้ามีนามว่าหวังหลงกำลังจะเดินทางไปยังเมืองหลวง เพื่อเข้าสอบจองหวนเป็นขุนนางรับใช้บ้านเมือง หวังหลงหนุ่มยาจกในคราบบัณฑิตหนุ่มแสดงสีหน้าท่าทางมุ่งมั่นละครฉากนี้เขาลงทุนใช้เงินที่เก็บออมมาทั้งชีวิตซื้ออาภรณ์เรียบหรูให้สมกับเป็นบัณฑิต อีกทั้งยังต้องจ่ายถึง1 ตำลึงทองเพื่อจ้างขอทานแถวนี้ปลอมเป็นโจรมาร่วมแสดงนิ้วใต้เท้าเฟิงโหยวได้ยินเช่นนั้นจึงรีบเอ่ยว่าข้าเองก็กำลังจะเดินทางกลับเมืองหลวงเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจที่เจ้าได้ช่วยเหลือข้าขอเชิญเจ้าร่วมเดินทางไปด้วยกัน หากข้าร่วมเดินทางไปกับคุณชายจะเป็นการเพิ่มภาระของท่านหรือไม่ หวังหลงปั้นสีหน้าหนักใจทั้งๆที่ภายในใจนั้นกูร้องด้วยความยินดีแล้วที่เหยื่อได้ตกลงไปในหลุมพรางที่เขาขุดไว้ เพิ่มภาระอันใดรถม้าของข้าออกจะใหญ่โตทั้งรถม้ามีข้าเพียงคนเดียวหากมีเจ้าร่วมเดินทางด้วยข้าก็จะไม่รู้สึกเบื่ออีกแล้ว เช่นนั้นก็รบกวนท่านแล้ว จากนั้นใต้เท้าเฟิงโหย ก็แจ้งเวลานัดหมายที่จะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ให้มาพบกันที่โรงเตี๊ยมที่เขาพำนัก วันต่อมา ขบวนรถม้าผู้แทนพระองค์ได้เริ่มออกเดินทางคนที่นั่งอยู่ภายในรถม้ามีเพียงหวังหลงกับใต้เท้าเฟิงโหยเท่านั้น เมื่อขบวนรถม้าเดินทางไปได้สักระยะจนเกือบจะออกนอกเขตเมืองใต้เท้าเฟิงโหยเห็นบัณฑิตหน้าหวานเอาแต่นั่งเงียบไม่พูดจาจึงเอ่ยถามขึ้นว่าบัณฑิตหวังเจ้ามีเรื่องขุ่นเคืองใจไอเหตุใดตั้งแต่หน้าโรงเตี๊ยมจนถึงบัดนี้เจ้าจึงไม่กล่าววาจากับข้าสักคำเฮอหวังหลงทำเสียงขึ้นจมูกแล้วพ่นวาจาออกมาว่า ข้าน้อยหรือจะบังอาจขุ่นเคืองผู้แทนพระองค์เช่นท่าน ใต้เท้าเฟิงโหยได้ยินหวังหลงพูดจาเสียดสีนอกจากจะไม่โกรธแล้วเขายังหัวเราะออกมาอย่างเบิกบานพลางเอ่ยว่า อ๋อที่แท้ก็โกรธที่ข้าไม่ได้เปิดเผยฐานะที่แท้จริงของข้า ก็ใช่นะสิเดิมทีข้าคิดว่าใต้เท้าเป็นเพียงคุณชายเจ้าสำราญเท่านั้นหากรู้ว่าใต้เท้าเป็นขุนนางใหญ่ ในวังหลวงมีหรือข้าจะยอมขึ้นรถม้ามากับใต้เท้าหวังหลงแซงปั้นเรื่องให้ตนดูเป็นบัณฑิตที่ใสซื่อที่สุดใต้เท้าฟงโยหัวเราะในลำคอแล้วเอ่ยว่า เจ้าเองก็ปิดบังฐานะที่แท้จริงของเจ้าเช่นกันใต้เท้าพูดถึงสิ่งใดข้าไม่เข้าใจ หวังหลงโพล่งออกมารู้สึกเสียวสันหวังว่าหรือว่าตนจะถูกจับได้แล้ว เจ้าเป็นยาจกแซงเป็นบัณฑิตใต้เท้าฟงโย จ้องตาบัณฑิตจอมปลอม หวังหลงใจหายว่ารีบหลบสายตาเขาเอ่ยเสียงตะกุกตะกักว่า ใต้เท้าล้อข้าเล่นแล้ว ฮ่าฮ่าคนอย่างข้าหรือจะล้อเล่นใต้เท้าเฟิงโยระเบิดเสียงหัวเราะออกมา เมื่อคืนหลังจากที่ข้ากลับไปที่โรงเตี๊ยมก็สั่งให้ทหารองครักษ์ไปสืบประวัติเจ้า พวกเขาสืบค้นจนทั่วก็ไม่มีใครรู้จักบัณฑิต หวังหลงแต่กลับพบเพียงหวังหลงที่เป็นเด็กกำพร้าขอทานเท่านั้น หวังหลงกลืนน้ำลายเฮือกใจเต้นระส่ำไม่คิดว่าตนจะถูกจับได้รวดเร็วป่านนี้ เจ้ารู้ไหมหลอกลวงผู้แทนพระองค์เท่ากับหลอกลวงเบื้องสูงมีโทษประหารชีวิต ใต้เท้าเฟิงโหยโน้มกายเข้าไปใกล้หนุ่มน้อยอย่างคุกคามแฝงด้วยความเจ้าเล่ห์หวังหลงรีบขยับถอยห่างจากเขาสะบัดเสียงตอบกลับไปว่า ใช่ข้าเป็นกำพร้าเป็นขอทานแล้วไงข้าผิด หรือที่อยากจะเป็นขุนนางอยากจะสุขสบายไม่ต้องอดมื้อกินมื้อเหมือนทุกวันนี้ เขาแซงบีบน้ำตาคร่ำครวญในใจภาวนาว่าอย่าให้ใต้เท้าเฟิงโหยรู้เรื่องโจรที่เขาจ้างมาเลยใต้เท้าเฟิงโหยรู้จักรักดุจถนอมบุปผาเมื่อเห็นใบหน้างดงามมีรอยน้ำตาเช่นนั้นก็ใจอ่อนยวบลง เอาเถอะเธอข้าไม่เอาโทษเจ้าก็ได้เจ้าหยุดร้องไห้ได้แล้วจริงนะขอรับใต้เท้าหวังหลงรีบเช็ดน้ำตาออกแววตาหวานหยาดเยิ้มช้อนมองเขาอย่างออดอ้อน แววตาคู่นั้นทำเอาใต้เท้าหนุ่มถึงกับหัวใจเต้นโครมคราม ยิ่งร่างอรชรเบียดเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นกายหอมอ่อนๆยิ่งทำให้เลือดลมเขาร้อนวูบวาบขึ้นมาจนอดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือเข้าไปไล้ใบหน้างดงามดุจอิสตรีของหนุ่มน้อย ข้าพูดคำไหนคำนั้นแต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ไม่ว่าอะไรข้าก็ทำให้ใต้เท้าได้ทั้งนั้นขอเพียงท่านพาข้าไปทำงานในวังหลวงด้วย หวังหลงส่งสายตาววอน เจ้าต้องปรนนิบัติข้าจนกว่าจะถึงวังหลวง ใต้เท้าเฟิงโหย่ยิ้มกรุ้มกริ่ม เรื่องปรนนิบัติรับใช้ยกน้ำชาต้มน้ำร้อนบีบนวดข้าล้วนถนัดทำได้ทั้งนั้นขอรับ ใครบอกว่าข้าจะใช้หยกงามไปเปื้อนโคลนตอมอเช่นนั้น หนุ่มน้อยเลิกคิ้วสูงไม่เข้าใจความหมายใต้เท้าเฟิงโหย่จึงไขความกระจ่างขึ้นว่า เจ้าต้องปรนนิบัติข้าเฉกเช่นเดียวกับภรรยาบนเตียงว่าไงนะ หวังหลงตกตะลึงพรึงเพริดถึงกับลุกพรวดขึ้นลืมว่าตนอยู่บนรถม้า โป๊กโอ้ยเขาร้องออกมาด้วยความเจ็บแปลบเมื่อศีรษะชนเข้ากับหลังคารถม้าโอ้ยเจ็บเจ็บ